สำนวนสุภาษิตไทย วัวสันหลังขาดเห็นกาบินผาดก็ตกใจ สำนวนคำพังเพยวัวสันหลังขาดหรือบางทีเรียกกันว่าวัวสันหลังหวะ หมายถึงผู้ที่ทำอะไรผิดไปแล้วมีอาการส่อพิรุธให้เห็น กลัวว่าจะมีคนที่รู้เรื่องมาพูดให้คนอื่นรู้ บางคนแค่เรามองหน้าก็ตกใจ สะดุ้งสะเทือน ร้อนตัวแก้ตัวพัลวันทั้งที่เรายังไม่ได้พูดไม่ได้ว่าอะไรเลยสักคำ สำนวนนี้มักมีคำต่อท้ายว่าวัวสันหลังขาดเห็นกาบินผาดก็ตกใจ เปรียบเปรยถึงวัวที่เป็นแผลที่หลังมักจะมีอีกามาจิกแผล และเมื่ออีกาบินผ่านวัวก็จะสะดุ้งตกใจ เพราะกลัวอีกามาจิกที่แผล วัวสันหลังหวะคือคนที่มีความผิดติดตัวมักหวาดระแวงกลัวคนรู้ ความลับมักจะไม่มีในโลก ดังนั้นจึงมีโอกาสที่คนอื่นจะรู้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง การเก็บความลับเป็นเรื่องที่ยากที่สุด หากเคยกระทำความผิดเป็นเรื่องที่ไม่ดีที่ไม่อยากให้ใครรู้ ก็เหมือนวัวสันหลังหวะหวาดระแวง ยิ่งหากมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หรือเป็นผู้ต้องสงสัย การกระทำความผิดทำเรื่องไม่ดี แต่ละคนล้วนเคยมีประสบการณ์เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ต่างกันไป เมื่อได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของตนเอง จึงเริ่มเรียนรู้ที่จะไม่ทำสิ่งที่ผิดหรือสิ่งที่ไม่ดี เพราะหากมีความผิดติดตัวแม้คนอื่นไม่รู้ แต่ก็เหมือนวัวสันหลังหวะหวาดระแวงตลอดเวลา สร้างความทุกข์ใจไม่น้อยเลยทีเดียว การกระทำความผิดเป็นเรื่องที่ต้องระวัง ต้องควบคุมตัวเองให้ดี อย่าทำสิ่งที่ผิดหรือสิ่งที่ไม่ดี แม้คนอื่นจะไม่รู้ แต่ก็จะมีแต่ความทุกข์ใจ เหมือนวัวสันหลังหวะโดยเฉพาะ หากเคยร่วมมือทำกันหลายคน ก็ยิ่งหวาดระแวงเพราะมีโอกาสสูงมากๆ ที่ความลับจะต้องถูกเปิดเผย